Sappe นะคะไม่ใช่สวัสดิ์อะฮะ
โอ้โทษทีเห็นตัว S เหมือนกันตาลายเซเป้
ค่ะ ก็ recap ตัว รีวิว quarter 3นิดนึงนะคะ quarter 3เนี่ยตัวเลขจริงๆต้องบอกว่ากำไรออกมาก็ไม่ได้แย่มากนะถือว่าดีกว่าที่คาดด้วยนะคะออกมา300นะคะก็คือหดถ้าเทียบ quarter on quarter เนี่ยหดไป 27% ก็หลักๆเนี่ยต้องบอกว่ามาจากยอดขายในต่างประเทศที่ชะลอตัวนะคะเพราะว่าอย่าง Sappe เนี่ย โครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นการขายในประเทศเนี่ยประมาณสัก 24% 25% นะคะส่วนใหญ่จะเป็นการเพื่อส่งออกนะคะก็คือส่งออกเนี่ยยอดขายรวมประมาณสัก 76% นะคะ ใน 3-4 ตลาดหลักๆเนี่ยคือเอเชียเนี่ยใหญ่สุดนะคะซึ่งในเอเชียเนี่ยมันก็จะมี2ประเทศที่อาจจะมีผลกระทบหน่อยก็คือที่อินโดนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้าส่งเข้าไปค่อนข้างเยอะนะคะปีนี้ก็คือกลับสู่ภาวะปกติละเนื่องจากตัว กำลังการผลิตมีเพียงพอแล้วอะไรเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ตัวเนี้ยหดตัวไปด้วยนะคะแล้วก็ตัว เกาหลีเนี่ย ยอดขายต้องบอกว่าโตต่ำกว่าที่เขาเคยคาดการไว้นะคะประเด็นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะที่ชะลอตัวนะคะแต่ใน 3-4 ประเทศเนี่ยก็จะมีตลาดหนึ่งที่ดูค่อนข้างดีหน่อยนะคะก็คือสหรัฐนะคะขยายตัว 80% year on year แล้วก็ 8% quarter on quarter นะคะส่วนหนึ่งก็เริ่มมีการเข้าไปขายใน Wallmart นะคะเข้าไปนะคะเริ่มต้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของ Margin เองไตรมาส 3 เนี่ยก็หดตัวนะคะตามยอดขายที่ลดลงนะคะแล้วก็ได้ผลกระทบจากเรื่องเงินบาทด้วยนะคะโดยภาพรวมๆของ quarter 3 คือแบบนี้นะคะแล้วคราวนี้มาถามว่าแนวโน้มไตรมาส 4 แล้วก็ทั้งปีเป็นยังไงนะคะสำหรับปี 2024 เนี่ย เป้ายอดขายของผู้บริหารเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 15-20% นะคะเรามองว่าก็แอบดูท้าทายนิดนึงนะคะเพราะว่าแม้ว่าในตลาดบางตลาดเนี่ยจะเริ่มกลับมายอดขายจะเริ่มกลับมาฟื้นตัว quarter on quarter ได้อย่างเช่นอินโดนีเซียนะคะแต่ตลาดอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่า แล้วก็ต้องยอมรับว่าตลาดอื่นๆแล้วก็ในพวกยุโรปอะไรพวกเนี้ยปกติไตรมาส 4 เนี่ยจะเป็น low season นะคะก็คือส่งออกค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะประกอบกับยอดขายใน9เดือนเนี่ยโตประมาณสัก 11% เท่านั้นเองนะคะทำให้เราคิดว่าตัวเลขแบบ 15-20% เนี่ยอาจจะดูค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะคะเราปรับในเรื่องของประมาณการยอดขายลงมานะคะเหลือโตสัก 13% year on year นะคะอยู่ที่ 6,850 ล้านบาทนะคะ Margin เนี่ยก็ปรับขึ้นนิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะมากนะคะ คาดว่าไตรมาส 4 เนี่ยตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะลดลงประมาณ quarter on quarter นะคะเนื่องจากว่า เริ่มอาจจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะแล้วก็ปรับกำไรสุทธิในปี 2024 เนี่ยเพิ่มเป็น 1,266 ล้านนะคะเพิ่ม 18% year on year นะคะก็ยังโตได้ทั้งยอดขายแล้วก็กำไรนะคะสำหรับปีหน้าเป็นยังไงต้องบอกว่าณวันนี้ยังไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนจากผู้บริหารออกมานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเขาก็ยังบอกว่าเป้าของเขาเนี่ย 15-20% เนี่ยก็ยังอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในประมาณนั้นอยู่นะคะแต่ว่า คือต้องบอกว่าตลาดหลักเนี่ยอย่างเอเชียเนี่ยก็คือพวกอินโดเนี่ยคาดว่าจะกลับมาฟื้นตัวนะคะหลังชะลอไปในช่วง1 half 24ไปแล้วนะคะแล้วก็เกาหลีเนี่ยรอสัญญาณการฟื้นตัวทำไมถึงให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่าเอเชียเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นตลาดแบบ เกือบ1ใน3ของยอดขายของ SAPPE เลยนะคะในภาพรวมๆนะคะส่วนยุโรปเนี่ยก็น่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นนะคะต้องบอกว่าปีนี้
อ๋อ
อาจจะความล่าช้าในการขยายตลาดในการขยายช่องทางจำหน่ายเนี่ยอย่างในอังกฤษเนี่ยก็ช้ากว่าแผนที่เขาเคยคาดการไว้นะคะก็ทำให้ตัวยอดขายยุโรปเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตมากนักนะคะส่วนในสหรัฐเนี่ยน่าจะโตมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีการขยายเข้าสู่
โอ้
Wallmart มากขึ้นด้วยนะคะคือปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้าไปประมาณสัก 1,000 สาขาเองนะคะ Wallmart เนี่ย
อืม
มีสาขาเนี่ยประมาณสัก 4-5,000 สาขาเลยนะคะในโดยภาพรวมๆนะคะสำหรับปีหน้าเองเนี่ย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยพี่คาดยอดขายเนี่ยจะโตสักประมาณ 11% year on year ได้นะคะหลักๆก็มาจากการขยายช่องทางใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะแล้วก็
อือฮึ
แนวโน้ม margin เนี่ยก็คือภาพรวมๆเนี่ยทางบริษัทก็พูดว่าเอ้ยไอ้พวกราคาวัตถุดิบเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากนะคะก็น่าจะทรงๆนะคะโดยภาพรวมๆ margin ก็ยังให้พอๆเท่ากับปีนี้อยู่นะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ยังคงที่ไว้แถวๆเดิมนะคะในเรื่องสัดส่วนยอดขายนะคะกำไรสุทธิในปีหน้าเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณสัก 5% อยู่ที่ 1,332 ล้านบาทนะคะโดยภาพรวมๆของ SAPPE นะคะก็มองว่าตัวเนี้ย น่าจะเริ่มเข้าสู่สถานะภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่าไตรมาส 4เนี่ยอาจจะไม่ใช่ไตรมาสที่ดีมากนะคะแต่พี่คิดว่าถ้า year on year เนี่ยน่ายังโตได้อยู่นะคะโดยภาพรวมๆนะคะก็ช่วงก่อนหน้าเนี่ยอาจจะสะดุดไปบ้างในบางตลาดในบางอย่างที่เขาทำไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะวัตถุดิบก็ทรงตัวนะคะกำไรปีหน้าเนี่ย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยแม้คาดว่าจะโตต่ำๆนะคะแต่ SAPPE เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยังเป็นตัวเลือกในกลุ่มเครื่องดื่มที่เราชอบอยู่นะคะเนื่องจากว่าเรามองศักยภาพของ SAPPE คืออะไรก็คือในเรื่องก่อนการขยายตลาดต่างประเทศที่ทำได้ดีหากเทียบกับคู่แข่งนะคะในกลุ่มเดียวกันนะคะราคาเหมาะสมเบื้องต้นเนี่ยปรับเป็น
อือฮึ
86.25 นะคะ PE เป้าหมายก็ 20 เท่านะคะก็เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะโดยภาพรวมๆของ
อืม
SAPPE นะคะ
อืม พี่พอพี่เอารูปนี้มาให้พวกเราดูนะ
ค่ะ
ดูไปดูมานี้
อืม
<tsk> อันนี้ชมเลยนะผมว่า SAPPE นี่เก่งนะ ดูพายด้านล่างซ้ายดีๆเพื่อนๆสังเกตไหม
ใช่ อืม
คือการกระจายความเสี่ยงของยอดขายเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีนะพี่ เอเชีย 1ใน3ยุโรป18ไทย24อเมริกา8ซึ่งกำลังเป็น8ที่กำลังโตเนาะเข้า
ใช่
Wallmart
อืม
ใช่ไหม Middle East ก็ 12นี่คือความดีงามของ
ใช่ใช่ค่ะ
SAPPE เลยนะเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายพี่และสินค้าขายได้ด้วยไง
อืม
เออ
ใช่
ก็ดูโอเค
แอบงงเหมือนกันเนาะบางทีในมุมของเราเราอาจจะคิดเอ๊ะโมกุโมกุทำไมมันแบบขายได้ดีแต่กลายเป็นสินค้าที่ขายดีมากในต่างประเทศนะคะ
เออพี่ว่า
แล้วก็เป็นเหมือน Product Champion ของเขาอือฮึ
อะฮะ พี่ว่ากลับไหมราคาหุ้นน่ะ อืมจาก
คือจริงๆคือ
กลับไป90 ไหมไหวไหม
รอพี่ว่ารออะไรรอตลาดที่แบบกำลังยังไม่เสถียรมากนักอะพูดแบบนี้แล้วกันโดยเฉพาะในเอเชียเนาะก็อาจจะเป็นอะไรเนี่ยที่ทำให้มันอาจจะ
อืม
return กลับไปได้ในมุมมองของตัวปีหน้าด้วยนะคะโดยภาพรวมๆเพราะปีหน้าเนี่ยพี่ว่ากำลังการผลิตก็พร้อมแล้วคราวเนี้ย
อืม
รอดูสถานการณ์ตลาดแล้วก็ในเรื่องช่องทางการขยายตลาดของเขาด้วยเพราะว่าพี่ยอมรับว่าเออเขาก็เก่งนะในภาพของการขยายตลาดเขาทำได้ดีด้วยนะคะก็คือแบบ
ใช่
ไปหมด TT MT อะไรเงี้ยคือขยายทุกช่องทางนะคะ
อะฮะ
อืม
พี่ผมจำได้เลยตอนสมัยนู้นน่ะที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
จำได้ว่ายอดขายดีมาก
อืม ใช่อืม
Capacity เต็ม 100%ต้องไปจ้างคนอื่นผลิตต่ออะแล้วก็
อืม
ก็เลยต้องขยายกำลังการผลิตใช่ไหม
ใช่ๆ
อา ซึ่งขยายมาแล้วตลาดใหม่เปิดได้ที่ Wallmart ที่อเมริกาเพราะงั้นมัน fill เต็มได้ไม่ยากเลยใช่ไหมพี่
อืม ใช่ค่ะพี่มองว่าไม่น่ากังวลในเรื่องของพี่มองว่าเจ้าเนี้ยในเรื่องตลาดเนี่ยพี่ยังยอมรับว่าเขายังน่าจะดูโอเคที่สุดในกลุ่มเครื่องดื่มนะคะคือทำได้
สบายๆเลย อือฮึ
ตลาดได้ค่อนข้างดีนะคะ
พี่แล้วแท่งเนี่ยพี่ว่ามันเคลียร์หรือยังอะที่ประเด็นที่ผู้บริหารเขาไกด์มาแล้ววันนั้นมันปากันเละเลยอะ พี่ว่าเคลียร์ไหมวันนั้นอะวันนั้นคือเรื่องอะไรนะ Guidance ของปี
ไกด์ของคือเดิมอะเดิมแรกสุดเนี่ยเป้าปี
นี้ปีหน้าใช่ไหม
2024 เนี่ยตอนแรกบอกว่าโต 20-25 นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอสะดุดไปช่วงหนึ่งเขาก็เลยปรับเป้าลงว่าเฮ้ย
อือฮึ
20-25 เนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะก็คือก็เห็นแล้วแหละเห็นสัญญาณแล้วแหละว่าคือก็พูดตรงก็กลับตัวเร็วเนาะ
อา เออ
คือเห็น sign ไม่ดีแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยปีเนี้ยก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะต้องแบบมาแชร์ให้เราอยู่แล้วเนาะว่าเออมันไม่ถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออก็ทำให้เราไม่ต้องแบบไปคาดหวังว่าเฮ้ยจะต้องตรงนั้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
อะฮะ อ๋อตอนนั้นเขาปรับเป้าของปี2024เนาะผ
ใช่ๆแต่โตนะไม่ใช่ไม่โตแต่เพียงตลาดอะอาจจะแบบผิดหวังนิดหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับ
ู้บริหาร อะฮะ
เคยบอกว่าเฮ้ยมันทำได้นะ20-25แต่พอผู้บริหารมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถึงแล้วมันเหลือแค่15-20เนี่ย แต่ว่า
อะฮะ
ก็โดนลงโทษกันพอสมควรเพราะว่าพอบริษัทพวกเนี้ยบางทีแบบ
อืม
คือคนน่ะคาดหวังว่าโตแล้วต้องโตต่อไปเรื่อยๆไงแต่ว่าอาจบางช่วงมันอาจจะต้องมีพักกันบ้างเนาะมันอาจต้องมีพักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เสพติด <chuckles> ใช่ อ๋อ ตอนนั้นประชุมคือก่อนงบไตรมาส3ออกเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ไม่อันนี้น่าจะช่วง
อ๋อใช่หลัง
ไตรมาส
นี่ไง
2 เลยช่วงไตรมาส2เลยอะฮะ
อ๋อใช่พอไตรมาส 2เสร็จปุ๊บประชุมนักวิเคราะห์ก็ไกด์เลยว่าเฮ้ยผมเห็นสัญญาณไตรมาส3
ใช่ๆ อืม ใช่ๆๆอืม
ไม่ค่อยดีนะ หุ้นก็เลยลงมาก่อนเลยแล้วมันก็ลงมารอแล้วงบไตรมาส3ออกปั๊บโอเคเข้าใจแล้ว Buy on fact
อื ม
ปักๆขึ้นมากลับมาแล้ว
อือฮึ ค่ะ
เออซึ่งทางข้างหน้านี้ก็เรื่องบวกก็คือที่ US ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
ใช่ก็คือเป็นตลาดหลักในปีหน้าที่เขามองว่าน่าจะเป็นตลาดที่โตได้ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะ US เนี่ยตอนนี้รายได้มันสัดส่วนรายได้มันประมาณสักแค่8%เองนะคะก็อาจจะมี room ในการขยายแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะเจ้าเนี้ยคือเขาเหมือนเขาทำเป็น criteria ไงว่าตอนแรกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแบบขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยกว่าจะเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันที่มันแบบ
อะฮะ
ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
โอเค
มันมีเขามีวิธีการของเขาว่าเหมือนเข้าไปปุ๊บผ่านTT ก่อนแล้วก็มา Modern Trade แล้วก็คือขยายช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะอืม
อะฮะ แล้วเรื่องลบอะพี่มัน
เรื่องลบก็จะมีค่าเงินค่าเงินบาทถ้าค่าเงินแข็งเพราะว่าเขา76%ส่งออกเนาะ
มันถือว่ามันเบาลงไหม อา ครับ
70กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยค่าเงินแข็งเนี่ยกระทบแน่นอนข้อที่1ข้อที่2ก็คืออาจจะมีเรื่องตัวราคาวัตอะไรนะคะ
ดีขึ้นไหม หมายถึงว่าไอ้ที่มันเคยที่เขาบอกว่ากลัวๆเนี่ยมันดีขึ้นไหมพี่ไอ้เรื่องแย่ๆที่เขาผู้บริหารเคยกลัว
คือหลักๆอะตัวเนี้ย ถามว่าอะไรที่มันจะกระทบมากน้อยเนี่ยก็คืออย่างเรื่องค่าเงินบาทเนาะอันเนี้ยมันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะคะเรื่องที่2ก็คืออะไรเรื่องราคาวัตถุดิบเนาะคะก็จะมีผลกับต้นทุนของเขาการผลิตของเขานะคะพี่ว่าเป็น2ตัวหลักๆของเขาที่น่าจะโดนผลกระทบ
อะฮะ อือฮึ
ส่วนเรื่องค่าขนส่งอะไรเงี้ยก็
อืม
อาจจะมีผลบ้างเพราะว่าตลาดส่งออกเนาะเป็นยุโรปเป็นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะอาจจะมีผลเรื่องความล่าช้าบ้างอะไรเงี้ยนะคะอืม
อือฮึ กำลังนั่งคิดดูว่า
อืม
ค่าเงินน่ะก็ไม่ได้แข็งบ้าบอแบบวันนู้นแล้วอะพี่ใช่ไหมวันนั้นมัน 32 นี่มันขยับขึ้นมาแล้ววัตถุดิบเข้าใจว่าปีหน้าเป็นปีที่วัตถุดิบน่าจะ
ใช่ๆอืม อืม
ทรงหรือลงครับพี่ปีหน้า
ทรงๆเขามองว่าทรงๆไม่น่าจะลงมากแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นเยอะอืม
ทรงๆใช่ ไหม เออ นับดูนะผมว่าเน็ตออกมามันเป็นบวกอ่อนๆแล้วล่ะผมว่านะ
ใช่แต่ปีหน้าอาจจะมีเรื่องอาจจะมีเพิ่มอีกนิดเดียวอาจจะเรื่องคือค่าเสื่อมที่เพิ่มขึ้นตามโรงงานแห่งใหม่นะคะ
พี่ว่าไหม อะฮะแต่ถ้าขายดีก็ cover ได้นะใช่ไหมพี่
อา ใช่อืมค่ะ
เออ ผมว่าไม่น่าหลุดตรงนี้แล้วล่ะผมว่านะ
อืม
จบแล้วแหละนะไม่น่าเห็นเลข70แล้วเพื่อนๆ งั้นใครที่เป็นระยะกลางกับยาวผมว่า มันอาจจะไม่เฟี้ยวนะมันต้องให้เวลาเขาแต่ผมว่า
อืม
สะสมได้แล้วล่ะนะคนที่เล่นยาวๆ
ค่ะ
โอเค